เห็นบ่นี่
ต้องเปิดแม่ตัวนี้
ให้เป่าไปนั่งสั้นแหละพอเป็นธรรมเนียมซื่อๆแล้วมันจะเป่าหัวท้าย อืม มันก็ได้คือเก่านั่นแหละ เพราะมันอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ครับผม
อืม โอ้ย มันจะไปโทษผู้ใด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะสัพพะโตหะยิตัง ตัง ขีหะตุติ ภุมมาจยันตุเทวาสัพพะตะปะมยกะกันทปนัง ติทันตาสันติเกยังเนวะละปัจจนังสาธโนสุนันตุ ธัมมัสสะกนะ นะกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสะกนะกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสะกนะกาโลอายัมภทันตา
สาธุ เทวดาโปรดฟังเน้อเจ้าข้าเอ้ย ผู้ข้า ผู้แสวงหาโชคลาภ แสวงหาเลขภาระนาที ไปหาตามต้นไม้ตามภูผาตาม ถ้ำ สถานที่ต่างๆต้นไม้บ้างอะไรบ้าง ก็มีแต่นางผู้หญิงเนี่ยไปเป่า ทาแป้งบ้างลูบแป้งบ้าง ผู้ชายไม่ค่อยไปหรอกมีแต่ผู้หญิงไปกันส่วนมาก ผู้ชายนอกจากไปหาพระหาเจ้าแล้วไปอยู่ บัดนี้นะ ผู้ข้าเป็นองค์นำพา ขอปู่นะ ขอปู่เจ้าข้า ขอปู่มาเขียนเลขให้ผู้ข้าหน่อยเจ้าข้า
อืมปูมนต์นะปูเด้อ
มันบ่ปู ปู ปากกาบ่ปู เอากระดาษ
เอากระดาษปากกา
กระดาษ
มาแล้วพี่ปู
<laughs>
เราเราจะปูเขียนได้เลยจ้ะ
ปาดระบบ
แต่แดงแดงจึ้งๆจะปูว่าท่านได้ว่าท่านได้เขียนเลยบอกเลยมาไหม
เออ
จ้าปู
ให้มันศักดิ์สิทธิ์นะ อืม ขอให้ปากกา เขียนเลขภาลนาทีเรขยันตังสันตังวิกังคะเรเอกขทาหิ โอกาเสติทาหิสัทธมามะมา ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เขียนเลข ให้ถูก เขียนเลขให้ถูก เลขท้ายสองตัว
สองตัว สาธุ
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 ศูนย์ห้า
สองตัว
ศูนย์ห้าได้พี่น้อง
สองตัวครับ ศูนย์ห้า
ครับผมเนาะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าจ้ะปู
ปู่ฤาษีเป็นเขียนให้ศูนย์ห้าครับ
ชัดเจนบ่พี่น้อง
กระดาษให้แม่อีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ
ชัดเจนบ่ครับ เนาะ
เพราะว่ามองไปเห็นทั้งนี้
ศูนย์ห้าครับผม
ทั้งนี้ไปเห็น
ห้า
ปู
แคปภาพนะคะศูนย์ห้า
ครับผม
ปูหันมาทางนี้นะครับ
ศูนย์ห้า
อ่ามาแล้วเห็นแล้ว
ศูนย์ห้าตัวนี้เมืองเกิงได้พี่น้องบัน
สาธุ
ศูนย์ห้าครับผมชัดเจนเนาะ ตามปกพี่น้อง
สาธุไปด้วยกันเด้อพี่น้องเลย ศูนย์ห้า
ปู่ยังบอกเอ๊ะ
อันนั้น ตำมาเนี่ยเนาะปูเนาะ
โอ้ตามปก
โอ้ แตกตึ้มมาปู สาธุฮะสี่ลง
โอ้ลาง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 ศูนย์ห้าเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าเป็นล่าง
อืมต
อืมตาม
ตามตัวบนเลยเนาะปู บนเลยครับ
บนไปอยู่ข้างบนนู่นเมื่อกี้ก็ตรงนี้
โอ้
ข้างล่าง
ปูสู้ไหมเนี่ยปู
อืม
โอ้ให้สายบุญรวยล้านด้วยพี่น้อง เนาะ
เป็นได้จ้า
ให้ได้เงินล้านทุกคนด้วยครับเด้อ
วังที่บาทแรกร้อยร้อยแรกล้าน
โอ้
ร้อยแรกล้าน
ำร้อยแรกล้าน
สาธุสาธุครับผม
ปูหันมาในที่อีกได้ครับปู
เนาะศูนย์หาล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้ได้ล้านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าพี่น้องเด้อศูนย์ศูนย์ห้าล่างเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าล่างตัวแดงจริงครึ่ง
แตกล้านแตกล้าน
สองตัวศูนย์ห้าครับ
แตกล้าน
แตกล้านแตกล้านครับ สาธุ
เอาเด้อวันนี้
เอานี่ละตัวนี้
เอาไปสู้กันละมั้ง
แคปภาพแคปภาพ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อ่ะมีหลายช่องนะคะเด้อ
แตกล้านครับผม
แตกล้านนะคะ
ครับผมครับผม
แตกล้านนะคะ
โอ้
เจ๊แดง
เฮ็ดยังล่ะ
บน
ข้างบนเอากลางวันไม่เห็นมา ฮะ
สารคาม
คิดถึงอยู่
สารคาม
มีนัดหรือมีกิ๊ก
ขอบคุณครับ
ปูสิไปละ
เดี๋ยวให้ปูย้ำอีกทีนึงนะคะพี่น้อง
สักครู่นะคะปริศนาให้ปริศนาตำ
อะไรข้าง
ไม่มีใครเนี่ยข้างจากก้น
แปดห้าเก้าแปดห้าสี่
ครับผม
ห้าสี่เก้า
อาจจะชุลมุนนิดหน่อยนะคะบรรยากาศ
ฤาษีวังจอกหลอก
วันนี้บรรยากาศ
บรรยากาศ
อย่าเงียบเงียบกันเนอะ
บรรยากาศ
ขอบคุณเจ๊แดงอะไรครับ
อย่าเหยียบเท้ากันเหรอ
เดี๋ยวได้ให้เบิ่งให้ เอฟ ซี ผมเบิ่งเนี่ย
เอาเก็บเดินไปเลย
บนเป็นบ่ครับนี่ห้าสี่เก้า
ท่านผู้ชมเนาะ
เออ
เด็กเมื่อกี้ศูนย์หารหมูเจ๊แดง
ให้เพื่อนๆอ่าช่อง
ซุ่มแปดห้าเก้านี่เนี่ยแปดห้าสี่
ให้ดูหน้าก็เก้าแปดไปก่อน
สวัสดีครับผม
แปดห้าเก้าแปดห้าสี่
ไม่ยังไม่ยัง
ครับ
ปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ
โอ้มาเอาตัวเดียว
ที่แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสุขมันมากันกับปู่เนาะครับเนาะ ปู่วังจอกหลอก
ไปขึ้นไปเราจะ
เอา
แปดห้าสี่
โอเค ครับผม
ห้าศูนย์
ที่
สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ